ผู้จัดจ่ายยศินีจัดหนักเต็ม max ให้สมกับการรอคอยของแฟนๆละคร สาม หนุ่มเนื้อทองเวอร์ชัน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เลยค่ะ แค่ match ลองชุดวันนี้ สาม พระเอกหมากปริญบอยปกรณ์และน้องใหม่แกะกล่องเคนภูมิภูมิ ก็ฉายรัศมีเจิดแจ่มกันทั่วหน้าชนิดที่กินกันไม่ลง กับชุด สาม บุคลิกหล่อจัดกันไปคนละแบบ ยิ่งได้มาเข้าคู่กับ สาม นางเอกคิมเบอร์รี่เต้ยจรินพรและน้องใหม่มารีด้วยแล้ว รับรองเปิดกล้องเมื่อไหร่การันตีว่าสนุกไม่แพ้เวอร์ชั่นก่อนๆแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมากปริญนะครับ เล่นเป็นกฤตชัยครับผม
สวัสดีค่ะ คิมเบอร์รี่ค่ะ เล่นเป็นอรุณศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ มารีนะคะ เล่นเป็นฝ้ายค่ะ
ก็เต้ยจรินพรค่ะ เล่นเป็นลำเพาค่ะ
เคนภูมิภูมิครับ เล่นเป็นทีทัศน์ครับ
สวัสดีครับ ผมน้องใหม่เลยนะครับ
ไม่ใช่
ผมบอยปกรณ์ครับ เล่นเป็นวัชราครับผม
แต่ละคนแต่งแต่งตัวไม่เหมือนกันผมนี่เป็นผู้นำแฟชั่นเลยครับ วันนี้ผมสีเยอะที่สุดจริงๆ
ฮะของผมก็เป็นตำรวจนะครับนอกเครื่องแบบก็ลุยๆ สบายๆดี
ไปเตรียมใจมาเจอกับพี่บอยแล้วครับ เรื่องนี้ก็คาดว่าคงคงสนุกคงเฮฮากันเหมือนเดิมครับผม
เตรียมใจเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวทำถามพี่ๆเอาครับ เดี๋ยวพี่ๆเขาก็แนะนำหรือเปล่า
ฝากด้วยนะฮะสามหนุ่มเนื้อทองนะครับ ใครที่คิดถึงพวกเรานะครับ จากแก๊งสี่หัวใจก็กลับมาเจอกันอีกนะครับ แล้วก็ยังมีน้องเคนนะครับ แล้วก็มีน้องมารีเป็นน้องใหม่นะครับ แล้วก็มีน้องเต้ยนะครับ มาร่วมทำให้ละครเราสนุกมากขึ้นไปอีกนะครับ ครับฝากด้วยครับผม
อีกหนึ่งพระเอกที่หมากปริญและบอยปกรณ์อยาก reunion มาเจอกันอีกครั้งแต่พระเอกณเดชน์ยังมีคิวถ่ายยาวให้กับละครเกมร้ายเกมรักอยู่ แถมยังเป็น location ทะเลที่ต้องไปปักหลักถ่ายทีหลายวัน สีสันบันเทิงเลยได้เก็บภาพสุด relax น่ารัก ของหนุ่มณเดชน์และนางเอกยาย่าในกองถ่ายมาฝากกันด้วยค่ะณเดชน์ขนอุปกรณ์ entertain มาเพียบทั้งกล้องถ่ายรูปและอูคูเลเล่เอาไว้โซโล่กล่อมสาวๆในกองถ่าย รับอาสาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอีกหนึ่งตำแหน่งยามว่าง แต่ที่ขาดไม่ได้ทุกวันของพระเอกพลังเหลือเฟือคนนี้ คือต้องแกล้งแย่นางเอกยาย่าหลังอาหารสามเวลาเลยก็ว่าได้ค่ะ
เขาโดนนักข่าวถามว่า ทำทำไมยาย่าถึงเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้คะตอบตอบคำถามนักข่าวไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่าแล้วแล้วตอบแล้วตอบเขาว่าไง
ใช่ค่ะ เป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องเลยว่าไม่รู้ว่าทำไมถึงพูดไม่รู้เรื่อง น่าจะเป็นเพราะภาษาแน่เลยค่ะ
ที่เขา เป็นคนอะไรเรียกว่าพูดพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาในการที่จะพูดไทยก็ค่อนข้างที่จะยาก ไม่ดัดจริตนะไม่ดัดจริต <laughs> ดัดจริตเหรอครับ <laughs> ไปถามแม่ไปถามแม่
เขาเข้าใจค่ะ แต่แต่เวลาที่ตอบมัน มันมักจะอุ้ยมันมักจะไม่ตรงคำถามค่ะ
ดูดูตัวอย่างฮะชื่ออะไรคะ
เออสบายดีไหมคะ
ไม่ทันเลยอ่ะ